คืนผู้ชมคะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ที่เราพาทุกคนไปเก็บลูกพรุนป่าใช่ไหม พอกลับมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บ เออ เก็บมาเยอะจังทำอะไรดี พอไปหาข้อมูลก็ดันเจอ อู้ดูรูปสิ น่ากินมาก มันก็คือลูกพรุนเชื่อมสไตล์เยอรมันนะทุกคน ก็เลยเอาวะ ฉันทำแน่ละเมนูนี้ ไอเราก็คิดในใจนะ โอ้ยครัวคุณยอดปังอีกแล้ว ครัวคุณยอด เราก็เลยตั้งกล้องนะทุกคน ตั้งใจทำมาก เห็นไหม สูตรนะไม่มีอะไรเลย ผ่าซีก เอาเม็ดออก โอ้ยเห็นไหมสวยโยนลงกล่องงามๆ เสร็จแล้วก็ไปโยนลงหม้อทุกคน เขาบอกว่าชอบหวานแค่ไหน ก็โรยน้ำตาลทรายเข้าไปเท่านั้นตามความชอบ เนี่ย ตั้งไฟไม่มีอะไรเลย สูตรง่ายมาก สำเร็จแน่ครัวคุณยอด เห็นไหมแล้วก็คนเบาๆ คนเบาๆเสร็จทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาแค่นั้น รอให้มันเดือด รอให้มันเดือดแล้วก็ใช้ได้เลย แค่นั้นเองจริง อ่ะ เริ่มเดือด เริ่มมีความหวัง เห็นไหม เออ ดูดีนะ แต่ก็เออ อ้าว อีหยังวะ ดูสิทุกคน ตั้งไฟทิ้งไว้แป๊บเดียว ทำไมมันออกมาสภาพนี้ก็ไม่รู้ ตามสูตรเป๊ะ สูตรบอกคือลูกพรุนสดกับน้ำตาลทราย ตามสูตรเป๊ะ อ่ะเห็นไหม โอ้มั่นใจ มั่นใจเอามาโชว์ เอามาโชว์ อุ้ยตายแล้ว ทำไมกลายเป็นแยม และไม่ใช่แยมแบบเนื้อเนียนนะ อ่ะเป็นเนื้อเศษๆ และนี่อ่ะไม่รู้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน กินโชว์ค่ะทุกคน มีกระอันเนี่ยเอามาป้ายขนมปังเนาะ อ่ะป้าย ป้ายโชว์ ไม่พอชิมหน่อยค่ะ อุ้ยชิมโชว์ อุ้ยชิมโชว์มั่นมาก มั่นมาก อืม เปรี้ยวหวาน แต่ถ้าถามว่าได้ไหม มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่คืออ่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย แยมที่เนี่ยนะ กระปุกหนึ่งก็ยังไม่ถึง สามสิบ บาทเลย ไปซื้อกินเอาง่ายกว่าเยอะเลยทุกคน อืม อ่ะยังไม่จบ พูดไม่จบดูสิ อ่ะ เอาโชว์ โชว์ โอเค ลาไปเท่านี้แหละ